สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพบกับคันนี้นะครับ เป็น TOYOTA Camry ปี สองพันสอง นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ มาดูภายนอกกันนะครับว่าสีแบบนี้จะเข้าตาใครบ้างหรือเปล่าเอ่ย เป็นสีเขียวนะครับ ไฟก็หมองนะครับ ก็ค่อยไปจัดการนะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆ รถอยู่กรุงเทพนะครับ สามารถโทรเจรจาสอบถามต่อรองราคาได้นะครับ เขาเปิดมาในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถคันนี้เขาแจ้งเบื้องต้นมาว่าวิ่งแค่ประมาณแสนห้านะครับ ก็ถ้าใครสนใจต้องไปชมทดลองขับและตรวจสอบนะครับ เขาเคยติดแก๊สนะครับคันนี้ โอ้ก็บอกละเอียดอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ รุ่นนี้มันเครื่องมันทนแก๊สอยู่แล้วครับ เจ้าของก็คงดูแลไว้อย่างดีแล้ว เพราะว่าใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบ หาเพื่อนที่ไว้ใจ หรือช่างที่เก่งๆแถวบ้าน หรือช่างประจำตัวก็ได้นะครับ พาเขาไปชมให้เขาช่วยตรวจสอบให้ เราจะได้เอารถมาใช้งานได้อย่างสบายใจ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องของ TOYOTA Camry นะครับ สามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้ใน Camry Club หรือใน YouTube ก็จะมีนะครับ มีการรีวิว มีของความรู้แล้วก็ร้านที่เก่งๆนะครับ ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ สำหรับท่านที่สนใจ คันนี้ไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ สวยๆแบบนี้ก็หามาให้ชมครับ เจรจาต่อรองพูดคุยนะครับ ที่สำคัญมันก็จะเป็นรถที่อยู่ประมาณสักแสนต้นๆนี่แหละครับ ถือว่าได้รถคลาสที่สำหรับผู้บริหารนั่งนิ่งๆ เครื่องแน่นๆนะครับ แต่ถ้าใครกลัวว่ามันจะมีปัญหาว่ากินน้ำมันก็ไปศึกษาเรื่องแก๊ส แอล พี จี ใส่เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ของรอบนอกก็สวยแล้วนะครับ มาดูรอบในกันนะครับ ภายในจะเป็นอย่างไร โอ้ ภายในสวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะคู่หน้านี่ปรับไฟฟ้านะครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับ เบาะหลังก็นั่งสบายใหญ่นะครับ สี่ห้า คนไปได้นะครับ คันนี้ สวยงามนะครับ เขาก็ดูแลไว้อย่างดีนะครับ ในราคาแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับ ดีกว่าซื้อรถใหม่มือหนึ่งแน่นอน เอาไปใช้งานนะครับ แต่ก็ยังคงความหรูหราได้อยู่นะครับ ไม่ต้องกังวล รถคลาสนี้ออกมาใหม่ๆนี่ประมาณล้านสามล้านสี่นะครับ พวกตัวท็อปๆนู่นอย่างแพงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ วิ่งน้อยนะครับ ห้องเครื่องประมาณนี้นะครับ อ่ามีอาจจะมีโดนอุบัติเหตุชนเล็กชนน้อยมานะครับ แต่ไม่หนักเขาแจ้งมาแบบนั้นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับ คันนี้ก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ รถอยู่กรุงเทพ โอ้ ข้างหลังก็เดิมๆนะครับ สนใจโทรเลย ขอบคุณครับ เอกสารพร้อมโอน